ข้าวโพด
นอน
ทำไมนะ
นอน
มันทำไม
ของเราได้ไหม ว้าวอเมริกา
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็อยู่ที่บ้านพี่เตยนะคะ ทุกคนค่ะอุ้ยเมื่อเช้านี้อุบิเหตุค่ะทุกคนโอ้ยเบลไปส่งลูกตอนเช้าใช่ไหมเมื่อเช้านี้เบลก็ส่งพี่อดินขึ้นรถรับส่งเรียบร้อยเนาะเบลก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็พาน้องอนาไปส่งที่โรงเรียน แล้วคราวนี้เบลก็แวะซื้อกับข้าวนิดหน่อยนะทุกคนพอขากลับมาก่อนจะถึงหมู่บ้านเบลอ่ะมันต้องถึงหมู่บ้านของป้าตุ่นก่อนที่ว่าเบลไปตัดผ้าน่ะนั่นแหละตรงทางโค้งที่จะเลี้ยวกลับบ้านนะทุกคนเบลอ่ะจะโค้งใช่ไหมแล้วคราวนี้รถซาเล้งเบลกับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันแยกออกจากกันทุกคน มันแยกออกจากกันแล้วทีนี้ซาเล้งมันก็หักดังปักเลยแล้วตัวน็อตที่ยึดไว้มันก็หลุดหนีไปเบลเกือบปากแตกเอาจริงแบบมันแรงมากเลยนะตรงทางโค้งดีเบลไม่ได้ขับเร็วเพราะว่าเราก็ชะลอตรงโค้งใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็ดูรถซ้ายขวาก่อนแล้วเราก็โค้งไปแล้วมันหักออกเลยทุกคนมันแยกออกจากกันชนิดว่ารถเบลจะพับลงแล้วอ่ะแล้วทีเนี้ยเบลก็เลยจอดรถทีนี้ก็มันก็อยู่ในช่วงของชุมชนเนาะมันก็มีร้านค้าร้านอะไรเยอะแยะมากมายเบลก็เดินไปที่ร้านค้าจะไปซื้อยางรัดของที่ว่ามันมีตะขอ หัวท้ายนั่นแหละว่าจะเอามารัดแล้วทีนี้มันไม่มีก็เดินไปอีกร้านนึงก็ไม่มีเหมือนกันก็เลยไปได้เชือกมาทุกคนเชือกสีแดงที่ว่าเราเอาไปผูกตรงที่เราไปลูกเสือน่ะนั่นแหละอะไรสักอย่างแหละก็เลยซื้อมาขีดหนึ่งขีดละ16 บาทเบลก็เลยซื้อมาก็เลยมามัดพอยืนมัดอยู่อ่ะตอนแรกเบลคิดว่าเบลจะขับรถเอาเชือกตัวนี้มัดแล้วขับรถไปที่ร้านเชื่อมใช่ไหมแล้วคราวนี้จะโทรให้พี่เตยน่ะมารับแล้วก็เลยเห็นพี่เตยกลางทางทุกคนเห็นหมองทางโค้งแหละสวนกันอยู่ทางโค้งพี่เบลก็เลยได้ ขับรถตามก้นเบลมาที่ร้านเชื่อมแล้วก็จอดรถไว้ร้านเชื่อมนั่นแหละเบลก็เลยมากับพี่เตยทุกคนมาที่บ้านก็อู้เจ็บขาแห้งเบลก็เลยเดินไปเอาใบสาบเสือมาเขาเรียกอะไรอ่ะห้ามเลือดเนาะทุกคนขาเจ็บเลยนะขาบวมนะแล้วเลือดออกด้วยทุกคนเบลก็เลยเอาใบสาบเสือนะมาห้ามเลือดไว้แต่มันไม่ได้เป็นแผลใหญ่หรอกมันก็เป็นแผลแบบมีเลือดซึบๆออกนิดนึงนะตรงข้อขาทุกคนนั่นแหละเอาใบสาบเสือใส่ก็ห้ามเลือดได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละทุกคนแล้วเบลก็ทำแผลไปเนาะทีนี้ทำแผลเสร็จก็เลยมากินข้าวทุกคนเขาก็หิวอยากนอนก็อยากนอน <laughs> วิ่นหัวก็วิ่นหัวนะคะวิ่นแดดก็พ้องกันแล้วทีนี้ก็โอ้รถก็จะมาห่างอีกเบลก็คิดว่าเบล มาเก็บพงเก็บผักเก็บนู่นเก็บนี่เพื่อที่จะขาย เพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธใช่ไหมเบลก็นัดกับลูกค้าไว้เนาะว่าเบลจะเก็บผักวันพุธว่ามีผักอะไรบ้างใช่ไหมเบลก็จะรีบกลับมาแล้วก็มาทำนั่นแหละ แล้วคราวนี้พอรถพังในใจนะตอนแรกยังไม่เจอพี่เตยนะ เบลก็คิดอยู่ว่าไม่ทันแน่เลยวันนี้ต้องได้ cancel ลูกค้าอีกแล้วเพราะรอบที่แล้วก็ฝนตกก็ได้ cancel ลูกค้าไปใช่ไหมล่ะ รอบนี้ก็วันพุธก็นัดไว้ก็ว่าจะมาเก็บ แล้วทีนี้ก็โชคดีว่าเจอพี่เตยอยู่ข้างทางเบลก็เลยได้กลับมาพร้อมพี่นะ กินข้าวกินอะไรเสร็จเบลก็จะรีบไปเก็บผักนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธด้วยเนาะทุกคนใจเบลอ่ะเบลก็เห็นขับรถไปส่งน้องอนาที่โรงเรียนเนาะเบลก็เห็นตลาดคนไปตั้งโต๊ะกันเยอะใช่ไหมโอ้อยากไปตลาดเด้อยากไปขายของในใจก็คิดอย่างนี้นะทุกคน แต่พอขากลับมาโอ้ยรถก็มาห่างคาทีกับแพงโอ้ยเอาคักๆให้มันเกิดแต่กับเบลนี่แหละอะไรก็ตามทุกคน แต่รถที่เบลซื้อมากับซาเล้งพ่วงข้างที่ซื้อมาก็ถือว่าใช้คุ้มจริงๆทุกคนครบ1 ปีแล้วเนาะรอบที่ว่ามันบรรทุกหนักเยอะเนาะแล้วมันก็แบบว่าเหล็กที่ว่าตรงพ่วงซาเล้งอ่ะมันก็บางด้วย ตอนนั้นอ่ะเราไปซื้อเราก็ไม่มีความรู้อะไรเนาะทุกคนแล้วทีนี้เราก็ไปซื้อก็คิดว่ามันก็ดีนั่นแหละ แล้วคราวนี้พอไปพอมันหลุดบ่อยๆ มันหักบ่อยๆ ช่างก็เลยว่าตัวที่เป็นซาเล้งอ่ะมันเหล็กมันบางแล้วเวลาเชื่อมกับเหล็กอย่างตัวอื่นอ่ะมันจะไม่ค่อยติด อันนี้แหละเหล็กอย่างดีเลยนะที่เขาใส่ให้แต่ตัวซาเล้งอ่ะมันบางมันก็เลยหักง่ายทุกคนของเบลนี่หักหลายรอบ พอไปร้านเชื่อมใช่ไหมแล้วทีเนี้ยลูกชายตรงที่ร้านเชื่อมแกก็เลยถามเบลว่าหักอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่ตรงนู้นหักก็ตรงนี้หักตรงนั้นหักหักอยู่เรื่อยทุกคน แต่ก็เอาไปให้เขาซ่อมให้แล้วก็ซ่อมจนแบบว่ามันจะสุดใจนั่นแหละทุกคนอย่าฝ่าเป็นอีหยังไปเด้อรถเอ้ยอย่าอยู่น้ำกันไปโดนๆจะหันใจไว้นะจ๊ะ <laughs> แล้วเป็นยังไงก็สิพาไปหาหมอดอกนะคะ หมอบ่อืดบ่อยากเท่าใดก็สิจ่ายนะคะอย่าเป็นอีหยังไปก่อนเบลเด็ดขาดรถคู่ใจถ้าพาทำมาหากินนะทุกคนไปหาไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ จะร้อนจะฝนจะหนาวรถคันนี้ก็อยู่กับเรานะทุกคนเบลก็เปลี่ยนเชื่อมให้เขาอยู่ตั้งหลายรอบยางรถเบลก็ใส่แบบว่าเป็นล้อรถวิบากไปเลยนะทุกคนแบบใส่แบบยางดีหนาๆเลย ไปไหนมาไหนก็แบบว่ากระฉับกระเฉงว่องไวเน้นทำงานซะเยอะกว่ารถเบลนะ แต่ว่ามองไปมองมาก็น่ารัก แล้วก็มีลูกค้ามาทักล่าสุดนะคะ ไปรับลูกที่โรงเรียนนะ เด็กๆเขาวิ่งมาหนูอยากกินไอศครีมล่าสุดเห็นรถเบลเป็นรถไอติมบอลแล้วทุกคน <laughs> เห็นรถเบลพ่อไอติมไอติมไอติมหนูจะไปซื้อไอติมวิ่งตรงดิ่งเข้ามาหาเบลเลย แล้วทีเนี้ยคุณพ่อที่ว่าเขาไปรับลูกรับหลานนะเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่รถไอศครีม <laughs> เขาว่าอย่างเงี้ย รถเบลคล้ายๆรถไอติมบอลเลยทุกคนแต่ก็สวยสะดุดตาได้จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนสิจังได้ก็แล้วแต่หันใจไว้สีแดงมาสนะเลิศอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเกิดวันอาทิตย์ เจออุบัติเหตุแบบนี้ก็ยังหัวเราะได้เนาะก็โชคดีที่ว่าเรา ไม่ได้เจ็บมากทุกคนมันก็ไม่ได้เจ็บแห้งเพราะว่าตัวล็อกของรถซาเล้งอ่ะมันมี3ที่เนาะมันมีข้างหน้าตรงกลาง แล้วก็ข้างหลังด้วยข้างหลังอ่ะมันไม่หลุดมันหลุดเฉพาะตรงกลางด้านล่างอ่ะทุกคนมันหักออกแล้วทีเนี้ยมันทำให้รถเราแหว่งเนาะมันก็เลยแบบว่าดีอยู่เฮาบ่ล้มลงดีอยู่เบลไม่แบบว่า ขมึบลงด้านล่างนะสั่นก็สิเจ็บมากแล้วจะคงจะเจ็บขาเลยแหละเบลว่า กลับมาจากบ้านพี่เตยเบลก็ละเลงรดน้ำผักให้น้ำผักตอนประมาณ 10 โมงเนาะทุกคนค่ะผักก็สดชื่นได้เวลาห้องไปหายน้ำตอนนี้เนี่ยเพราะว่าตอนเช้าเบลไม่ทันจริงๆเนาะทุกคนต้องไปส่งลูกใช่ไหมถ้าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็จะได้ให้ประมาณนี้แหละมันก็ไม่แบบว่าไม่ใช่ผักกินใบมันไม่ลวกหรอกทุกคนมันแค่เป็นแค่ต้นไม้เฉยๆนะคะเป็นพวกผักสวนครัวที่เบลปลูกไว้นี่แหละเบลก็ได้เก็บผักมาด้วยตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะคะเก็บบักเขือมาได้บักหลายหนึ่งแล้วก็ไปเอากระหล่ำที่บ้านป้าเพราะว่าที่บ้านเบลก็เหลือหัวนิดเดียวนิดเดียวเลยทุกคนไม่ยังบ่หลายนะคะแตงกวาก็เริ่มแบบว่าไม่ออกผลแล้วเนาะก็เริ่มจะได้เก็บแล้วก็จะได้รื้อออกแล้วแหละแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะของเบลยังไม่สุกแต่ว่าของป้าเบลน่ะสุกแล้วเนาะก็ได้บวบงูมานิดหน่อยแล้วก็มะเขือพวงมานิดนึงแล้วก็จะมีถั่วฝักยาวที่บ้านป้ามาประมาณกำสองกำนี่แหละทุกคนไม่เยอะเพราะว่าส่งผักรอบหน้าร้อนเนี่ยนะทุกคนเบลตอนแรกเบลส่งใส่ถุงพลาสติกใช่ไหมแล้วทีนี้มันเปื่อยมันร้อนมันอบมันอ้าวเนาะเบลก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่เบลส่งของไปให้แม่ที่สุราษฎร์นะคะทุกคนเบลส่งผักไปเบลไม่ได้ห่อถุงพลาสติกเลยเบลเอาฟางใส่แล้วก็เอาใบตองใส่แล้วก็เอาผักเทใส่ฟางแล้วทีนี้ก็ส่งไปให้แม่แม่บอกว่าด้านบนน่ะมันก็เหลืองๆนะแต่ว่าพอเปิดออกมาด้านข้างในมันก็ยังเขียวอยู่อ่ะเบลก็เลยเปลี่ยนวิธีการส่งเอาฟางใส่อย่างเดียวแล้วก็ห่อใบตองด้วยแล้วก็จะมีพริกสีเขียวนะคะที่เบลเก็บวันนี้เก็บผักเรียบร้อยแล้วก็เบลก็นั่งแพ็คของอยู่เป็น2ชั่วโมงเลยทุกคนกว่าจะเสร็จนะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่สั่งออเดอร์เข้ามาวันนี้มีทั้งผักสดแล้วก็มะขามกวนกุนเชียงก็มีนะคะปลาร้าบองก็มีกะปิพริกแกงส้มก็มีนะคะที่ส่งไปวันนี้เนาะก็ไปยืมรถป้ามานะคะเพราะว่ารถตัวเองก็อยู่ที่ร้านซ่อมตอนเย็นนู่นแหละค่อยจะได้ไปเอาเบลก็เลยเอารถป้ามาใช้งานก่อนนะเพื่อที่จะไปรับอาณาด้วยแล้วก็ไปส่งของด้วยนะคะวันนี้เจ็บแค่ไหนใจเราก็สู้นะทุกคนเฮากับย่างใดเฮาอยู่เฮาก็ไปต่อนะคะเพราะว่าเบลเองก็ไม่ได้เจ็บมากหรอกทุกคนมันก็ขาบวมนิดหน่อยนะมันก็นี่เจ็บขาแน่นิดหน่อยเลือดออกนิดนึงแล้วก็เฮาก็เจ็บขาแน่นิดนึงแต่ว่าเราก็ไม่ได้เดินกระเพกกระเพกเราก็ไปได้นะคะวันนี้ไม่มีร่มบังแดดให้ลูกเลยนะคะเบลก็จะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยแล้วก็ใส่แมสด้วยเบลนะเอาหมวกมาให้ลูกด้วยเก็บของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปรับอนากันเลยเบลใช้ระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณ40นาทีนะคะอากาศร้อนมากๆเราก็ต้องถนอมหน้าเราไว้สักนิดหนึ่งนะคะมาถึงโรงเรียน อนาก็ประมาณนี้เลยทุกคน เพราะว่าหน้าโรงเรียนอนาก็จะอยู่ในวัดเนาะ แล้วต้นไม้มันก็จะเยอะ คือเบลแพ็คของยังไม่เสร็จ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่กล่องที่มันเป็นกล่องผลไม้ใช่ไหมทุกคน เบลก็จะตัดกล่องให้มันเป็นรูสักหน่อยสัก4รูนะคะ เพื่อระบายอากาศนะคะ กล่องเนี่ยเบลก็จะซ้อน2กล่องนะคะ ถ้าอันไหนมันไม่หนักมากเราก็คือใส่กล่องใหญ่ไปเลย เพราะว่าไปรษณีย์ค่อนข้างที่จะส่งของไม่ค่อยยุบนะทุกคนนะ น้อยมากที่จะแบบว่ามีปัญหานะทุกคน แต่ก็มีแหละ แต่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เบลก็จะตัดกล่องอยู่ที่โรงเรียนน้องอนาก่อน วันนี้ได้ข้าวโพดต้มมาให้น้องอนากินด้วยนะคะ ข้าวโพดเจ้านี่เหนียวเหนียวดีดี เขาต้มขายถุงละ20 บาททุกคนค่ะ แซ่บแซ่บเบลก็ซื้อมาให้น้องอนาด้วยถุงหนึ่งเนาะ เอาไปฝากอดินน้ำค่ะ อดินก็อยู่บนรถรับส่ง พี่อดินก็เริ่มจะปิดโรงเรียนแล้วแหละทุกคน วันสอบก็ออกมาแล้ว วันที่ 10 เนาะ รอดูว่าพี่อดินจะได้เกรดไหนนะทุกคน ปีนี้ลุ้นกันนะ เบลบอกอดินอยู่ว่าถ้าได้เกรดดีเบลจะซื้อทีวีให้เลย ขอแค่ลูกตั้งใจก็พอ แต่ว่าไม่ต้องกดดันตัวเองนะ เมื่อคืนคุยกันทุกคนค่ะ คุยกันกับลูกว่าเวลาจะไปสอบก็คือไม่ต้องกดดันตัวเอง ถ้าทำได้เลข4เยอะๆน่ะ แม่จะพาไปซื้อทีวีนะคะ เบลก็บอกลูกไว้เนาะ เพราะว่าถ้าซื้อทีวีแล้วก็ต้องเคเบิลเด้ ต้องอันนี้นั่นเด้ มันก็มีหลายจิตปาถะนะคะ เบลก็บอกลูกไว้ถ้าทำได้ดีอ่ะ เบลก็จะซื้อทีวีให้ลูกเนาะ เราก็เลยว่าเอาตกลงกัน แต่ว่าพี่อดินเขาก็ทำได้ในระดับหนึ่งแหละทุกคน เบลถือว่าอยู่มาอยู่แป๊บเดียวเนี่ยก็อ่านหนังสือออกแล้ว วันนั้นน่ะนั่งอ่านหนังสือกัน เพราะว่าช่วงนี้การบ้านก็จะมีเฉพาะที่ว่าอ่านแบบว่าทบทวน แล้วก็บทนี้บทนั้นมาแต่ละวิชาไม่เหมือนกันก็จะนั่งอ่านเนาะทุกคน นั่งอ่านให้กันฟังคำไหนไม่ได้ก็ค่อยๆบอกนะทุกคน ค่อยๆบอกเขาก็จะซึมซับไปเองนะคะ เด็กๆ ถ้าเราไปแบบว่ามากมายกับลูกเนี่ยก็จะบ่ได้เนาะ เบลก็จะมีแน่บางทีเมื่อย หน้าตาเบลอาจจะเป็นคนไม่ค่อยยิ้ม มันอาจจะดูแบบดึงๆเนี่ย แต่ว่าเบลก็บ่ได้เป็นอีหยังกับลูกนะ เบลก็พูดกับลูกดีๆนี่แหละทุกคน แต่ว่าหน้าเราอ่ะบางทีมันไม่ยิ้มมันก็เลยเป็นแบบหน้าตึงๆอะนะ <laughs> เป็นคนหน้าบูดๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าคันได้เว้านำเบลนี่แบบเว้าน้ำไหลไฟดับพู้นเด้ เบลเว้าแบบโอ๊ยคักคือหยังนี่เด้ แต่ว่าเบลก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ เวลาที่สอนการบ้านลูก เวลาที่ทำอะไร ก็คือปกติทั่วไปนะคะ ทุกคนค่ะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ อาหารเย็นวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรให้ลูกกินนะคะ ทุกคนค่ะ เบลก็คิดอยู่ในหัวตั้งแต่ขี่รถมาเนาะว่าตอนลูกเลิกโรงเรียนเนี่ยจะไปทำอะไรให้ลูกกินดีเนาะ เพราะว่าไก่ก็กินเยอะแล้วนะคะ แบบว่าเราก็กินแบบผัดผักนู่นนี่นั่นปลาทงปลาทูเราก็กินเยอะแล้ว แล้วคราวเนี้ยเบลก็เลยถามอนาว่ากินปลานิลเผาไหม อนาก็เลยบอกว่ากิน เขาเคยกินนะทุกคน ปลานิลทอด ปลานิลเผา กินกับข้าวเหนียวนะอร่อย เบลไปส่งของเรียบร้อย เบลก็เลยพาน้องอนาแวะไปที่ตลาดตรงนั้นแหละ ที่ว่าเบลไปขายของ ก็ไปซื้อปลาเผามาด้วย ก็ซื้อไปฝากพี่เตยด้วยตัวหนึ่งให้ กินกับลูกด้วยตัวหนึ่งนะคะ ก็ซื้อไปฝากเด็กๆด้วย แล้วก็มีน้ำส้มครั้นให้เขาด้วยนะคะ เป็นน้ำส้มสดนี่แหละที่ว่าเขาเอาไปคั้นแล้วก็กรอกใส่ขวดขาย ขวดละ 10 บาทเนาะเบลก็ซื้อมาให้อดินกับอนากินเป็นประจำนะคะ ส้มสดๆเบลก็ซื้อมาแอปเปิลก็กินอยู่คือกันแต่ว่าถ้าเจอน้ำส้มแบบเนี้ยมันดีนะทุกคนมันเป็นยาระบายวิตามินสองวิตามินซีดีดีเด้ตกเย็นมาเบลก็มาจัดแจงต้นถั่วของเราเนาะที่เราตัดใบวันที่ฝนตกไว้วันนั้น ต้นถั่วเนี่ยถ้าเราตัดใบเขาออกนะเวลาเขาออกลูกเขาจะออกลูกเยอะนะทุกคนแดดมันจะได้ส่องถึงตรงที่ว่าเป็นดอกนะ เวลาที่แดดส่องถึงดอกมันอ่ะมันก็จะออกลูกให้เรากินเร็วเนาะเบลก็จะตัดใบทิ้งแบบนี้ ของป้าเบลนะทุกคนแกปลูกก่อนเบลแล้วก็มันเลื้อยขึ้นสูงกว่าก่อนของเบลอีกของว่าของเบลโตช้ากว่าเนาะก็เลยยังไม่ได้เก็บกินผลเขาของป้าเบลได้เก็บกินแล้วนะทุกคนเบลก็ไปตำกินอยู่วันนั้นนะอร่อยอร่อยเนาะพันธุ์เดียวกันเลยนะคะ มันเป็นพันธุ์ขาวๆอวบๆนะแต่ไม่รู้ของเบลอะจะออกมาเป็นยังไง เพราะตอนแรกที่เบลปลูกกับป้าตั้งแต่แรกๆเนาะก็ไม่ขึ้นเลย มีแต่ใบมันขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ค่อยออกผลสักเท่าไหร่นะ มาดูรอบนี้ว่าเขาจะให้เรากินผลหรือเปล่านะ ใบแก่ๆด้านล่างนี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะ ถ้าใบมันหลายมันจะบ่ออกผลนะทุกคน เราต้องตัดทิ้งไปเลยหญ้าเยอะก็ขึ้นเยอะมากๆพลาดแล้วที่ว่าเรามาปลูกถั่วฝักยาวตรงเนี้ย เพราะมันเข้าไปทำความสะอาดยากทุกคน มันต้องมีพื้นที่สักนิดหนึ่งในการที่ว่าเราปลูกถั่วฝักยาวนะ รอบหน้าถ้าเราปลูกเราก็จะเอาไม่เอาไว้มุมนี้แล้วแหละ มุมนี้น่าจะปลูกอย่างอื่นจะดีกว่านะคะ อย่างกระเจี๊ยบเขียวอย่างเงี้ย มันชอบแดดเยอะๆใช่ไหมน่าจะดีกว่านะทุกคน หรือมันจะเป็นพวกกะลงกะหลับเนี่ยเบลว่าก็น่าจะเลิศเหมือนกันนะ เพราะว่าถั่วฝักยาวน่าจะไปปลูกข้างหลังน่าจะดีเพราะว่าพื้นที่มันเยอะกว่า หรือตรงแปลงเนี่ยมันจะได้เก็บทำความสะอาดง่ายกว่านะ รอบหน้าเฮาเอาไหมบ่เป็นอย่างเนาะรอบนี้ก็เป็นประสบการณ์ไปนะคะ อยู่บ้านก็วนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้แหละทุกคนเบลก็อยากขายของนะ แต่ว่าเราก็ต้องไปรับลูกด้วยใช่ไหมเบลก็เลยเออเอาสละก่อนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เราค่อยไปเปิดร้านก็แล้วกันนะทุกคน อยากขายอยากขายได้เพราะว่าอย่างหน่อยขายมันก็ได้เงินไปอีกแบบนะคะแรงกันต่ำก็บ่มีหน่วยเด้อมันก็เราไปซื้อกับข้าวมันก็ได้กินข้าวอยู่เด้อทุกคนค่ะค่าแรงขั้นต่ำเนาะมันก็เลิศอยู่ได้เบลว่า วันนี้ตัดถั่วใบถั่วเนี่ยจนมืดจนค่ำเลยทุกคนเบลก็ให้เด็กๆไปอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยเนาะวันนี้พี่อดินก็มีการบ้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็อ่านทบทวนบทที่5นะคะ ก็อ่านไปจนว่าจบแล้วค่ะก็ช่วยพี่อดินนั่งทำการบ้านอยู่ตรงนี้เบลก็เป็นคนนั่งฟังแล้วก็สะกดคำว่าคำใดมันเว้าบ่ถูกต้องเฮากะบอกลูกนะคะ อ่านเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็จะมาเปิดซองจดหมายจากแดนไกลก็ต้องขอบคุณพี่ FC จากฝั่งอเมริกามากๆเลยนะคะ ที่ส่งเมล็ดผักมาให้เบลเนาะ คือแบบส่งมาต่างหลายอันนะคะ เป็นเมล็ดผักเคลนะคะ แล้วก็จะมีพวกฟักทองน่าจะเป็นแตงนะทุกคนอยู่ด้านบน อันนี้ผักเคลมี2สีด้วยนะคะอุ้ยเบลจะปลูกให้งามๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆมาไกลเลยมากเลยนะทุกคนมาจากฮอลลีวูดนะที่เบลเขียนอยู่ใน ที่อยู่ที่มาเนาะนี่แหละอุ้ยดีใจมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะเบลจะตั้งใจปลูกให้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็สิเก็บแถมให้ลูกค้าพร้อมนะคะ ผู้ใดอยากกินผักเคลอันที่เบลปลูกไว้ถ้ามันขึ้นมางามเบลก็จะเก็บแถมให้คือกัน ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งอีกอันนึงเป็นของ PFC เหมือนกันนะคะ สั่งของมาให้เป็นอุปกรณ์การขายของนะคะ เป็นเต็นท์บังแดดแล้วก็กันฝนด้วย แล้วก็จะมี มันจะเป็นเหมือน ร่มเหมือนเต็นท์ที่ว่าเบลกลางนั่นแหละสีขาว แต่ว่าพี่เขาสั่งมาให้เบลเป็นสีฟ้าด้วย พี่เขาบอกว่ามันจะได้เด่นๆเวลาลูกค้าเห็นเขาจะได้วนรถกลับมาซื้อเลย ถ้าเป็นสีขาวมันก็จะบ่เด่นทอสีฟ้านะคะเพิ่นว่าเบลก็เลย มาเปิดให้ทุกคนดูวันนี้นะคะ ก็จะมีของเยอะแยะมากมายอยู่ในกล่องด้วยนะทุกคน แล้วก็จะมีพวกพัดลม แล้วก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ด้วย 2 อันนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูเบลเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรพี่ๆก็ support เบลเสมอ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูเบลกับเด็กๆเนาะเบลเองก็ไม่มีอะไรตอบแทนให้พี่ๆเลยนอกจากคำขอบคุณนะคะ แล้วเบลเองก็จะตั้งใจเป็นแม่ แล้วก็เบลก็จะตั้งใจดูแลอดินกับอนาให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รักและ support กันด้วยดีเสมอมา ไม่ว่าจะดูคลิปซื้อของหรืออะไรก็ตาม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาจนปีนี้ก็จะเข้าปีที่4แล้วมั้งทุกคนเบลว่าคือเราก็อยู่กันด้วยกันมานานเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ2อันนี้ที่ PFC ส่งมาให้ก็จะมีพัดลมแล้วก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นพัดลมที่ว่ามีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะคะ เป็นพัดลมไร้สายนี่แหละทุกคน แล้วก็ม่านกันฝนกันแดดนะคะ แต่ว่าร่มน่ะยังมาไม่ถึงที่มันเป็นสีฟ้าน่าจะยังมาไม่ถึงนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นนะคะ ส่งอะไรมาส่งอะไรมาก็ตื่นเต้นกันใหญ่ และสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็จะเป็นพวก bubble แล้วก็อะไรที่มันพองๆ ที่เขาแบบว่าห่อมากันกระแทกมา เขาก็จะเอาไปเล่นนะทุกคนแย่งกันเล่น โอ้ยนิ่งกันแบบที่นี่ คนนั้นก็จะเอา คนนี้ก็จะเอา อันนาก็จะเอา อันนาหยิบแล้วก็วิ่งหนีไปเลย <laughs> อันนาก็จะเป็นอย่างสี่นะคะ ไม่ยอม น่าจะบ่ยอมอายนะคะ แต่อายเนี่ย แต่พี่น่ะจะเป็นคนที่ยอมน้องรักน้องนะทุกคนเวลาที่น้องไม่สบายอย่างเงี้ย คือแบบทะเลาะกันก็จริงนะ แต่ว่าพอคนใดคนหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็จะเป็นแบบมาพี่ช่วยเนี่ยป้อนข้าวป้อนน้ำรักกัน
มันร้อน
ทำไมนะ
มันร้อน
มันทำไมร้อนน่ะ
อืม
ป้าแตเอาไปอุ่นให้มันก็เลยร้อนเหรอ ทำไมมันร้อนน่ะ
อืม
ทำไมป้าเตยไม่เป่าให้ล่ะ
อืม
ป้าเตยทำไมไม่เป่าให้หนูล่ะ
อื
อยากกินไหมเดี๋ยวแม่จะเป่าให้ เอาไหมคะ จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บเยอะๆก่อน โอ้ยล้างไหม
รัก
มาม่าก็ล้างอันหน่อยนะคะ
ลาดิน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย good night ไหนพูด good night ก่อน ไหนพูดฝันดีนะคะ
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ หนูพูดก่อนฝันดีนะคะ
ฝันดีนะคะ
เอาพูดดังๆ ฝันดีนะคะ
ฝันดีนะคะ
เออ ข้าวโพดต้มที่เบลซื้อมานั่นแหละทุกคนกินไม่หมดเนาะพี่เตยก็เลยเอาไปอุ่นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอถือกลับมาที่บ้านมันก็ร้อนเนาะน้องอนาบอกมันร้อนมันร้อนหนูกินไม่ได้เลยหนูกินไม่ได้เลยก็บ่นใหญ่เลยทุกคนเบลก็หยอกเขาเล่นนะว่าทำไมป้าเตยถึงไม่เป่าให้นะอะไรอย่างนี้ เวลาเขาเล่นกับป้าเขาก็น่ารักนะทุกคนก็หยอกล้อกันน่ารักเนาะทุกคนป้าก็จะชอบหยอกหลานเนาะก่อนที่จะเข้าไปอาบน้ำนอนนะคะ วันนี้เบลก็ได้กุนเชียงมาใหม่นะคะ ที่เบลสั่งมาเป็นกุนเชียงแซลมอนนะ ทุกคนสั่งได้นะคะ มีทั้งปลาสลิดแล้วก็อกไก่ด้วย แซลมอนก็มีนะคะ เข้าแล้วเด้อเบลก็กำลังติดสติกเกอร์ แล้วก็เตรียมรอส่งลูกค้านะคะ วันนี้เบลก็ติดไปแล้วแล้วก็ส่งไปแล้วแหละรอบหนึ่งแล้วก็อีกเหลืออีกอันนี้ยังไม่ได้ทำเบลก็เลยจะมาทำก่อนที่เราจะไปเข้านอนนะทุกคนเทิงเฮ็ดไปน้ำหาวนอนไปน้ำโอ้ยแมวนั่งอยู่เทิงๆกับบ่มาซอยกันเด้ <laughs> ทำอยู่คนเดียวนะคะ เด็กๆเขาก็อ่านหนังสือก็เล่นอยู่ในห้องเนาะวันนี้ก็มีคุณครูทักเข้ามานะคะ เกี่ยวกับ เรื่องรถรับส่งพี่อดินเนาะพี่อดินจะปิดเทอมวันที่ 20 นี้เขาก็มีค่ารถรับส่งเนี่ย1,100เนาะทุกคนทักเข้ามาว่าจ่ายค่ารถรับส่งแล้วทีเนี้ยเบลก็เลยเห็นวันที่อดินสอบแล้ว เพราะว่าวันที่สอบก็คือเขาก็บอกว่าผู้ปกครองจะมารับกลับบ้านเลยสอบเสร็จแล้วมารับกลับบ้านเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แจ้งเข้ามาเบลก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวพอเดือนมีนาเนี่ยเบลก็จะไปรับไปส่งลูกเอง เพราะว่ามันที่10สอบเสร็จก็ต้องกลับบ้านอยู่ดีเนาะเบลก็เลยอ่ะให้อดินอ่ะไปส่งไปรับไปส่งพี่อดินเอง แล้วก็มาต้องมาบอกพี่อดินด้วยนะ ทุกคนบอกให้เขาเข้าใจว่าไม่ได้ขึ้นรถรับส่งแล้วนะ เพราะว่าแม่จะไปรับไปส่งเอง ไม่งั้นก็จะงอแงเด้ทุกคนก็จะขึ้นรถรับส่งขึ้นรถรับส่งอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขามีเพื่อนอยู่บนรถรับส่งเขาอยากนั่งไปกับเพื่อนเขา เวลาที่เบลไปรับอย่างเงี้ยแม่มารับทำไมอย่างนี้ก็มีนะทุกคน <laughs> บางทีเบลก็แบบอึ้งกับคำพูดลูกอยู่นะ ลูกแบบว่าแม่มารับไม่ได้เหรอแม่มารับหนูทำไมหนูจะนั่งรถรับส่งอย่างนี้ก็มีนะไม่อยากให้เบลไปฮับแหมเอาลูกแหม <laughs> เขาได้สนุกอยู่กับเพื่อนเนาะเบลก็เลยอ่ะเดี๋ยวก็ต้องอธิบายให้กันเข้าใจเพราะฉันมันบ่เข้าใจก็ฉันก็จะไปง้อแงกับคู่นะเบลก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจก่อน เพราะพี่อดินเนี่ยเขาเป็นคนที่รับฟังนะยิ่งถ้าอธิบายอะไรไปอย่างเงี้ยเขาจะรู้นะทุกคนเหมือนที่เดินทางมาที่นี่เหมือนกันอยู่บนสนามบินนะลูกสองคนน้องอนาก็งอแงจะกินนมใช่ไหมเบลก็บอกให้อดินน่ะจับเบลไว้ดีๆจับมือเบลให้แน่นๆเบลก็จับมือลูกห้ามปล่อยมือแม่เด็ดขาดเพราะถ้าปล่อยเดี๋ยวมันจะหายคนมันก็เยอะเดี๋ยวจะไม่เจอแม่เขารู้นะทุกคน แล้วเขาก็อยู่บนสนามบินคือไม่ห่างเราเลย เวลาเราบอกเราทำมาให้ทำอะไรเนี่ยก็คือแบบทำตามเราทุกอย่างเลย พี่อดินก็จะเป็นคนรับรู้ทุกอย่างแล้วพูดอะไรอธิบายเหตุผลให้เขาฟังเนี่ยเขาก็จะฟังมากเลยนะคะ จากที่เบลได้สัมผัสลูกมา แล้วก็พออธิบายให้ฟังแบบนี้ ตอนแรกยังไม่เข้าใจ พอเข้าใจแล้วเขาก็จะแบบโอเคเข้าใจเข้าใจ พอพี่อดินเข้าใจแล้วเขาก็ไปนั่งกินข้าวโพดต่อนะคะ ทุกคนคือเข้าใจแล้วก็คือเข้าใจนะคะ เรากลับไปนั่งกินข้าวโพดต่อเพราะว่าเข้าใจแล้วนะพรุ่งนี้แม่ก็จะได้ไปส่ง แล้วก็แม่ก็จะไปรับ เพราะว่าถ้าไม่บอกนะก็จะไปยืนรอขึ้นรถรับส่งพอครูบอกว่าไม่ให้ขึ้นก็สิฮ้องไห้เด้บัดทีนี้มันไม่ได้ <laughs> ต้องอธิบายให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะคะ เบลทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเบลก็เก็บของให้เรียบร้อย โอ้ยอยากนอนค่ะทุกคนค่ะหาวนอน <laughs> กาแฟเบิร์ดริดค่ะ เราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มตรงนะคะ รีบไปอาบน้ำกันเถอะสำหรับวันนี้ลาเท่านี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ